สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผม กับบรรยากาศหมอกๆทุ่งนาครับผม เมื่อนี้สิพามายามเบ็ดโฟมครับ เจนดีไฮยให้จิน ไม้กันนี่แหละครับผมคล้อง ในหน้านี่แหละครับ ปลานี่ห้อยเขาเจ้าเหือออกไปหลาย มาใส่คำคำได้ประมาณ ประมาณเศร้าหลังนี่แหละครับผม นี่แหละครับไม้ น้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้อง ครับผมจะไปติดตาม ยามเบ็ดกันครับผม ครับพี่น้องยามหลังแรกบ่มีครับผมเบื้องหลังที่สอง ที่จังหวัดว่าเห็นมันนั่นเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง โอ้ตั้งกล้องกันยาก ครับผม โอ้เป็นตีลังกา นั่นครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับผมโอเค ตัวใหญ่เติบอยู่ แต้มแรกเป็นปลาเข็งพี่น้อง นั่นครับผม จะปนนะครับครับผม ยามหลังต่อไปนะครับ หลังนั้นซึ่งดึงลงไปเลิกเลยพี่น้อง มีปลาบ่ เดี๋ยวผม ไปเบิ่งนะครับ ดึงลงไปเลิกครับ ลงใดบ่นอกบัด โอ้ โอ้ย โอ้ดึงเลิกซื้อๆพี่น้องบ่มีหยัง ครับผมขออนุญาตเก็บเบ็ดครับ บ่ถือครับพี่น้องหลังนี้ก็บ่ถือ หลังนี้เป็นได้ เข่งอยู่พี่น้อง ถือครับพี่น้อง นี่ช่อนมาแล้วพี่น้อง อุ๊ยโอ้มืนมืนมืน <laughs> นี่ ช่อนมาแล้วครับพี่น้องเห็นปะ นี่เห็ดโฟมยาใส่เดือนเป็นไงครับผม <laughs> นี่ครับ แต้มที่สองครับผมแต้มที่สองเป็นปลาคอ อุ๊บโอ้ย ครับ ขออนุญาตปลดปลาจักเบิดครับผม ไปครับพี่น้อง ยามหลัง ต่อไปว่ายังไง ทางกันยางยากหน่อยนะครับเด้อไม้ใส่แบงสีแล้วครับผม หอด ไต่สะพานพุ่นละ อันนี้ก็เป็นทรงสีเข่ง โอ้แต่ว่าตั้งกล้องยากขนาดพี่น้องเออ เดี๋ยว ก็ต้องตั้งกันแล้ว โอ้หลุดไปแล้วพี่น้อง ไว้นี่จนหลุบ เอ้าว่าเป็นยังครับผม เดี๋ยวจังไปเก็บ ไปเบิ้ง ล้างข้างหน้าก่อนข้างหน้าก็เข่ง สายเข่งโอ้เมื่อคืนผมเมือนอยู่นะครับพี่น้อง เห็ <laughs> นบอกห้อยผมเมือน ก้นขี่ทางบับเลย อันนี้ อันนี้ก็บ่ถึก เอ้าเดี๋ยวจะค่อยมาเก็บครับผม อันผ่านไปก่อน ผ่านจุดอันตรายนี่ไปก่อนยากยาก อึ๊บ อึ๊บ นี่แหละครับ โอ้ แต่ฟังมันสั้นพี่น้อง น้ำมันแห้งลงมันมืนบัด ดึงเงี้ยไปกินซื่อ ครับผมไม่ได้ไปเก็บเบ็ด ว่างหันสองหลังหันก่อน ไปครับพี่น้อง เพื่อไปเป็นการเสียเวลา มึงไปเรื่อยๆ โอ้หลังนี้ยัดตั้งแรงอยู่พี่น้อง ยัดตั้งแรง ปลาขึ้นบุ๊บบับบุ๊บบับดีดีครับพี่น้อง บัวบะบัวบะมัน ปลามันทอนแล้วครับ ปลามันขวัญเราไงๆ ขึ้น มองใส่กันเหลือ หน่อยลงหน่อยลงครับผม มันไปเข่งแม่นปลาเข็งตัวใหญ่คือขึ้นบุบะบุบะ ครับพี่น้องเอาเบิ้ง หลังนี่บาด เดี๋ยวเด้อ หาบนตั้งกล้องกัน อ่ะ โอ้ยเข่งๆอยู่ปะเนาะ ของใหม่ โอ้บ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่จอยพี่น้องมีหยังครับผม ตัวใดอยู่ก็เอา ตัวใดบ่อยู่ก็ปล่อยเพิ่นไปครับ บ่ซีเรียส <laughs> ครับผม เบื้องหลังนี่กันพี่น้อง ต้องสีเข่งๆ ดึงไปลุดซื้อพี่น้อง บ่บ่อยู่ซ้ำ ผมพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้นครับ แก่งจักรยานเขาเจ้ากะ เห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นหมูเป็นหมู คุณนะครับสุดสายหูสายตาเลย ครับผมโอ้เขาเจ้ากะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายกันเนาะครับ เดี๋ยวเราก็มาหาป่า <laughs> ป่าแล้วครับผม หาอยู่หากิน ครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้อง แต่ว่าป่า ยังเงียบอยู่ <laughs> ในสองแต้ม เมื่อ เบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วครับ จอมาหอดมาหอดสะพานแล้ว เอา ยังครับผม เดี๋ยวลงไปเบิ้งหลังนี้แป๊บ บ่ถือครับพี่น้อง สายเข่งนี่ซื้อ เหลืออยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหลังครับ ใส่ทีทีไปดอกเบิ้งหลังนี่มันก็ดึงลงไปลึกเถอะเห็นบ่พี่น้อง เห็นปอมโฟมบ่ครับลงไปลึกๆผมมัดไว้ไม่ข้าง ข้างตะฟังดิ เดี๋ยวลงไปเบิ้ง เข้าก่อนโอ้ ตั้งกล้องกันที่พี่จะหัวสักพี่น้อง แต่ฟังมันสั้นครับ อ่ะ ผมลงไปเบิ้ง แม่บักไงเลยพี่น้อง บุล่ะ <laughs> ดึงลงไปบักลึกนึง ดึงลงไปบักลึกครับผม เจอแม่บักไงเลยพุ่นพุ่นโอ้ ก็สามารถดึงลงไปได้คักแน่เนาะครับ ไปครับพี่น้อง เหลือสองหลัง เหลือสองหลังเหลือสองหลัง อันนั้นหลัง อันนั้นหลังสุดท้ายครับผมป้อมขาวๆอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวมึงที่ยามมึงหลังนี้ก่อน ถึกปลาพี่น้อง นึกว่าบ่ถึก นี่ครับผม นึกว่าบ่มีปลา ถึกเสย นี่ครับผม แต้มที่สี่ครับผม ปลาคอหน่อยกำลัง ใส่กำลังปนกำลังแก้วครับผม เอาเบื้องหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายสิมีเสื้อไผ่บ่ โอ้บ่มีครับ สุดท้ายบ่ถึกซ้ำพี่น้อง ครับผม น้ำมึงนี่มันแห้งแล้ว เคยมา มึงนี่เป็นมองล่างโตเลยครับน้ำ <laughs> อันนี้แห้งคอรอเลยโอ้นกกินไปแล้วมั้งปลา โอ้บ่เหลือ เห็นแต่ซากเห็นแต่ซากมันตายนอนแรงๆนี่เห็นไหมพี่น้อง <laughs> ปลาเค็ง หนีบ่ทัน ไม่ผู้ใดมาเอาเลยบ่ เสียดายมาพอตอนมันขอนเนาะพี่น้อง มาซิวไปยัง ตะมก โอ้ยแห้งคอเลาะ แห้งคอเลาะพี่น้อง ผมนึกว่ามันเหลือน้ำอยู่ ยังว่านะผมเขาเจ้าเกี่ยวเขาไปแล้วเนาะ เขาก็เจ้าก็เกี่ยวไปแล้ว เขาเจ้าก็ประจำเป็นต้องใส่น้ำแล้ว น่าจะเฮ็ดน้าบ่ได้ดอกพี่น้องปีนี้มึงทาละ น้ำในคลองก็บ่มี ครับผมเดี๋ยวไปสรุปยอด ผลงานมื้อนี้กันครับผม ครับพี่น้อง มาดีก็จะมาสรุปผลงานมื้อนี้กันเนาะครับเนาะพี่น้อง ในมาซีโตครับผม หมดจังหวัดได้ก็มีนี่ยามมันตาย ยามมันตายกันเลยบ่กล้าบดเดี๋ยวพี่น้องไปใกล้ๆอีกหน่อย เบ็ดโฟมครับ กับเบ็ดโฟมเศร้ากว่าหลัง จะได้ ผลงานเนี่ย ตัวไข่แน่อยู่ครับผมบอกคอ คอตัวไข่แน่ ว่าตัวไข่เติบครับผม ใส่สวยๆอยู่ ปลาเข็ง สี่ตัวครับ กับเบ็ด เศร้ากว่าเศร้าหนึ่งเลยล่ะ แต่ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับกับ บรรยากาศกับน้ำแห้งๆการหาปูหาปลาก็หายากครับผม แห้งเบิดห้วยน้ำลำคลอง ครับผม มื้อหน้าก็เดี๋ยวสิหาไม้เบิ่งไม้คือเก่าเดี๋ยวพี่น้อง ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ ติดตามกันต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกัน ครับ ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ทั้ง แรงทั้ง โรคระบาดก็ขอให้ผ่านไปได้ทุกคนครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกัน มื้อนี้ก็ได้อำลาพระจากครับผม ติดตามรอติดตามคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ที่ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ